มาครับวันที่ เจ็ด นะครับอ่าวันที่ เจ็ด ของการ Real Test นะครับ Real Test ในการรันจริงนะครับของ อี เอ Crazy Farm Gold and Lot นะครับ Advanced อี เอ นะครับอ่าชื่อยาวหน่อยนะครับโอเค อัดมาหลายวันแล้วนะครับอ่าไม่รู้จะพูดอะไรแล้วก็จริงๆอ่ะ อี เอ ตัวนี้รันไปหลายวันแล้วแต่ว่าผมทำบันทึกนะครับของการ Real Test สดๆนะครับแล้วก็ คลิปมันอัดหน้าจอมานานมากเป็นชั่วโมงนะครับเป็นชั่วโมงก็เลยต้องคลิปนี้ใช้การ speed ยี่สิบห้า เท่านะครับเพื่อให้มันเหลือเวลาแค่ไม่กี่นาทีนะอ่ะผมจะบอก อ่าเรื่องของ Max Risk หน่อยนะครับมันมีความเสี่ยงนะครับมีความเสี่ยงที่ โดยทั่วไปแล้วนะครับจากการที่ใช้งานมานะครับการใช้งานมาแล้วก็จากการ back test นะครับ สถิติเนี่ยมันมีโอกาสที่จะติดลบได้ถึง สองแสน คูณหลอตนะครับ หลอตเริ่มต้นนะครับหมายความว่า สองแสน คูณ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ก็จะได้ติดลบได้สูงสุด สองพัน เท่ากับว่าบัญชีเทรดถ้า Max Risk นะครับถ้า Plan Max Risk นะบัญชีเทรด ของ อ่า Plan Max Risk เนี่ย หนึ่งพัน เหรียญเนี่ยก็มีโอกาสล้างพอร์ตนะครับมีโอกาสล้างพอร์ตนะครับ อ่าแต่ว่านานๆครั้งมันจะถึงนะครับ อ่าที่ผมให้ Max Risk เนี่ยเพราะว่าบางคนเงินน้อยนะครับมันมีโอกาสที่จะทำ Max Risk เนี่ย ไปให้ถึง Medium ได้นะครับพอมันไปถึง Medium มัน transform ถึง Medium แล้วเนี่ยมันก็จะสบายแล้วนะครับจะจะรู้สึกว่าสบายแล้วก็จะสามารถ transform ไปถึง low risk ได้นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเงินเราอ่ะ มีไม่เยอะกันหรอกครับผมผมมองนะคนไทยอ่ะมีเงินไม่ค่อยเยอะแล้วก็ ถ้าเกิดว่าคนเราใช้เงินทั้งชีวิตไปกับการลงทุน นะอันนี้ไม่เอานะไม่เอานะครับ ถามว่า all in บางคนก็บอกว่าดีนะครับบางคนก็บอกว่าดีแต่สำหรับผมเป็นนักควบคุมความเสี่ยงนะครับ ผมคิดว่า ควรจะแบ่งแล้วก็เผื่อใจไว้บ้างนะครับ อาจจะแบ่งลงทุนสักสิบอย่างนะครับเพราะฉะนั้นการที่เอาเงินทั้งชีวิตคุณมาลงผมผมไม่เห็นด้วยนะครับดังนั้นการที่เราเออมีเงินที่เราแบ่งมาได้แล้วมันต้องใหญ่พอสมควรที่จะไปมีเดียมหรือโลนะครับ มันถึงจะเห็นน้ำเห็นเนื้อในผลกำไรหรือว่าในผลตอบแทนนะครับในปันผลนะครับ ดังนั้นผมเลยเปิดแผน Max Risk ให้ใช้ซึ่งจริงๆแล้วผมเทรดกองทุนผมใช้แผน Very Low Risk นะครับถึง Very Very Low เลยนะครับซึ่งมันความเสี่ยงมันต่ำมากๆเลยนะเพราะว่ากองทุนเขามีเรื่องของดาวๆเข้ามานะครับแต่ส่วนที่กล้าให้เปิดใช้ Max Risk เนี่ยเพราะว่าผมทดสอบแล้วว่า Max มันก็สามารถที่จะ transform เป็นพันเปอร์เซ็นต์เป็นหมื่นเปอร์เซ็นต์เป็นแสนเปอร์เซ็นต์ได้ นะแต่ว่ามันมีโอกาสที่จะล้างพอร์ตเพราะว่าจากการ back test เนี่ย พอร์ตติดลบเนี่ย สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็จริง แต่เราอย่าอย่าอย่าไปคิดว่า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์มันเป็น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ทั้งหมด สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์จากการ back test หมายความว่า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์จากการที่พอร์ตโตแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นการที่พอร์ตโตแล้วเนี่ย Max Risk เนี่ยมันจะใช้ lot size ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับของอ่าบัญชี Standard นะครับ ไปจนถึงหมื่นเหรียญ เท่ากับว่าใน range เนี่ย ตั้งแต่ หนึ่งพัน ถึงหมื่นเหรียญเนี่ยมันอาจจะติดลบตอน ห้าพัน เหรียญ สี่สิบเปอร์เซ็นต์นี่คือถ้าคนมีพันเหรียญคือล้างพอร์ตเลยนะครับ หรือว่าถ้าเป็น ตัวไมโครเนี่ย ถ้าคนมีร้อยเหรียญเนี่ย ก็มีโอกาสล้างพอร์ตได้ นะครับ แต่ผมทำ real test ให้ดูเนี่ย ว่ามันไปถึงได้หรือเปล่า เราก็ลองลองตามตามกันดู แล้วก็ลอง ลองดูแนวทางนะ ว่ามันจะสามารถที่จะเอาตัวรอดยังไงนะครับ แต่ว่า อี เอ ตัวเนี้ยผมเซตค่าให้แล้วนะ ก็ต้องที่เหลือต้องเป็นดวงของคุณแล้วนะครับ ในเรื่องของ Max Risk นะ แล้วก็ส่วนการ transform เนี่ย เดี๋ยวผมจะเซตค่าในตัวเวอร์ชันที่จะส่งให้ตอนหลังนะเป็น ไฮบริดหมดเลยนะครับ ก็คือจะ transform ให้เลือก transform เลย ว่าจะ transform เป็น อ่า max risk to medium หรือ max risk to low เลยนะครับ เพราะว่า จะ ถ้าเกิดมันติดมันติดลมบน มันจะให้มันอยู่กันยาวๆไปเลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องมาเปลี่ยนเวอร์ชันนะครับ จบวัน MyFXBook อัปเดตอยู่ที่บวก สี่ร้อยสิบหกเปอร์เซ็นต์นะครับ ตอนนี้นะครับก็จบตอนนี้ในพอร์ตมีอยู่ ห้าพัน กว่าเหรียญนะกำไรมา สี่พันหนึ่งร้อย เหรียญนะครับ deposit อยู่ หนึ่งพัน เหรียญนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมาเจอกันใหม่วันที่ แปด เลยนะครับ